BrandInside MeettheCEO วันนี้นะครับเราอยู่กันที่โรงพยาบาล Samitivej ศรีนครินทร์ครับเรามีนัดคุยกับ CEO ของโรงพยาบาลในเครือ Samitivej และ BNH รายละเอียดจะเป็นยังไงไปติดตามกันครับ MeettheCEO นะครับตอนนี้อยู่กับนายแพทย์ชัยรัตน์ ปัณฑุรอัมพรนะครับ CEO ของโรงพยาบาลเครือ Samitivej และก็ BNH ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขออนุญาตคุณหมอ
อ๋อ
เรียกคุณหมอชัยรัตน์นะครับ
ใช่ครับดีฮะ
ก่อนจะเข้าเรื่องเนี่ยผมเห็นหุ่นยนต์ตัวนี้เห็นผ่านไปผ่านมาหลายรอบแล้ว
ครับครับ
มันคืออะไรยังไงครับ
จริงๆหุ่นยนต์ตัวนี้มันเป็นหุ่นยนต์ที่ใช้สำหรับ ส่งอาหารแล้วก็ส่งยาเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้มีการติดเชื้อเช่นสมมติว่ามีคนไข้อยู่บนห้องนี้
ครับ ครับ
ในห้องนี้แล้วมีการติดเชื้อปุ๊บเนี่ยเพราะฉะนั้นการที่คนจะเข้าไปเนี่ยไม่ให้ติดเชื้อก็เลยใช้หุ่นยนต์แท
อ๋อเป็นใช้หุ่นยนต์แทนไปเลย
นฮะเป็นส่งยาไปให้คนไข้ทานหรือว่าส่งอาหารไปให้คนไข้ทานแต่สำหรับตัวนี้ที่วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยคือมันก็เป็นกิมมิคฮะ ทักทายเด็กมาเล่นแล้วก็คุยได้นะครับตอบโต้ได้ครับ
ครับ ก็คือมีเป็นอัตโนมัติด้วย
ใช่ครับอัตโนมัติ
ตอนนี้ขออนุญาตบอกนิดนึงแล้วกันนะครับว่าอาจจะเห็นเราใส่หน้ากากอยู่ตอนแรกเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาล
ครับ ครับ
เรื่องของความปลอดภัยต้องมาอันดับหนึ่ง
ใช่ครับ
ครับผมเดี๋ยวยังไงรบกวนคุณหมอชัยรัตน์พาเดินดู
อ๋อได้เลย
ชั้นล่างตอนนี้อยู่ที่ Samitivej
ศรีนครินทร์
สาขาศรีนครินทร์นะครับ
ใช่ครับพูดถึงคนไข้คนไทยก็กลับเข้ามาเยอะแล้วครับ
ครับ
น่าจะเป็นสัก 90% แล้วฮะ
อืม
ครับแต่คนไข้ต่างชาติก็อย่างที่บอกเนื่องจากว่าเรามีเรื่องของการที่จะต้องพัก 14 วันก็เลยคนไข้ต่างชาติก็ยังไม่ได้เข้ามา
ครับ อืม
ครับ
อ๋อนี่
อันนี้เป็นแผนกอายุรศาสตร์อายุรกรรมก็เป็นแผนกที่เรียกว่าดูโดยทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ใช่ครับ
หัวใจเรื่องปอดเรื่องอะไรในเหมือนกับเป็น general ฮะมาดูแลคนไข้ทั่วๆไป
ครับ ครับเดี๋ยว
ยังไม่ใช่เป็นแบบเฉพาะทางอะไรนะฮะ
อืม
งั้นคนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยอายุรกรรมจะเป็นคนไข้ ที่มาด้วยเรื่องปวดหัวตัวร้อน โรคทั่วๆไป
ไม่สบาย
ไม่สบายนะฮะแล้วก็ เรื่องระบบทางเดินอาหารทางเดินหายใจ
อืม
แต่ข้างบนมันก็เราก็จะมี specialist เป็นอีกแผนกหนึ่ง
ครับ อืม
เช่นตัวนี้ดูไปแล้วเนี่ยเป็นโรคง่ายๆทางนี้ก็ดูแลให้
ครับ
แต่ถ้าสมมติเกิดว่ามีความจำเป็นจะต้องขึ้นไป ดูแลเรื่องหัวใจเป็นโดยเฉพาะก็จะมีหมอหัวใจเนี่ย
ดังนั้นวันนี้เดี๋ยว MeettheCEO เนี่ยอาจจะขออนุญาตคุณหมอชัยรัตน์คุยถึงทั้งเรื่องของการบริหารงาน
ครับ ได้ครับ
เรื่องของบุคลากร
ได้ฮะ
รวมถึงเรื่องอาจจะเป็นเรื่องติดไลฟ์สไตล์ของคุณหมอบ้างนิดนึง
ได้ได้ได้
แล้วก็มีอีก2เรื่องที่ผมสนใจมากก็คือเรื่องของWellBeing
ครับ อ๋อครับ
แล้วก็เรื่องของ MedicalHub
ฮะได้
มีคนพูดถึง2เรื่องนี้เยอะมากเลยยังไงเดี๋ยววันนี้เราคุยกันครับ
ครับ ได้ครับ
เอาละครับ ตอนนี้เรานั่งกันอยู่เรียกว่าข้างชั้นบนของโรงพยาบาลสมิติเวชสาขาศรีนครินทร์แต่ตอนนี้มันอยู่ในสถานที่ตรงนี้มันดูแปลกๆ มันดูไม่เหมือนโรงพยาบาลสักเท่าไหร่ ที่นี่คือยังไงอะครับคุณหมอ
ที่นี่ถ้าใช้เป็นภาษาอังกฤษก็เป็น Innovation Center
อืม
เป็นศูนย์นวัตกรรม
ครับ
ในการคิดของใหม่ๆฮะสำหรับทางด้าน Healthcare ครับ
ครับ
ของสมิติเวช
ทำไมมันจำเป็นต้องมีมันสำคัญยังไงครับ
อ๋อเราก็ต้องทำคู่ขนานกับสิ่งที่เราทำอยู่เดิม
ครับ
นะฮะทำอยู่เดิมคือการรักษาคนไข้แต่ว่าอันนี้เนี่ยเราทำมาเพื่อที่จะพยายามจะตอบโจทย์ว่าในคนรุ่นใหม่เนี่ยเขามี pain point อะไรบ้างแล้วเสร็จแล้วถ้ามี pain point อย่างเงี้ยเราจะมีนวัตกรรมใหม่ๆที่สามารถสอดรับเขาได้ยังไงเช่นคนรุ่นใหม่เนี่ย
ครับ
ก็จะใจร้อนใช่ไหม
อือฮึ
ทั้งหมดก็เกิดมาจากมือถือทั้งนั้นเนี่ยนะฮะมือถือเนี่ยใช่ชอบเหลือเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องหาเทคโนโลยีมาที่สอดรับให้เกิดความรวดเร็วในการบริการ
ชอบความรวดเร็ว
นะฮะซึ่งที่นี่เราก็จะมี Super Pass อันหนึ่งที่เหมือนกับว่าเราสามารถที่จะ ลงทะเบียนเข้ามาหาหมอเนี่ยตั้งแต่อยู่ที่บ้านเลยแล้วพอมาปุ๊บเนี่ยก็แทบจะไม่ต้องรออะไรเลย
ฮะ ครับ
นะฮะเพราะว่า ข้อมูลต่างๆก็เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะแล้วเวลาจะกลับบ้านนี่ ก็จ่ายเงินก็ผ่าน QR code
อืม
นะฮะก็ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับเพราะฉะนั้นจะลดการรอคอยเยอะเลยครับ
แปลว่ามีการใช้แอปพลิเคชันใช้แพลตฟอร์มอะไรอย่างงี้เข้ามาทำให้การรับบริการเนี่ยสะดวกรวดเร็วขึ้น
ถูกต้องฮะ ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับคิดมาจากศูนย์นี้ครับครับผม
อืมครับอันนี้ คุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าเราเมื่อกี้ตอนอยู่ข้างล่างเราใส่หน้ากากกัน
ครับ
ตอนนี้ไม่ได้ใส่เนี่ยเรามี space กันประมาณหนึ่ง
1 เมตร
เพื่อจะได้เขาเรียกว่าจะได้คุยกันสะดวกขึ้น
ครับผม
ครับผมเออ ก่อนอื่นถามก่อนเลยครับว่าในแง่ของการทำงานผมว่าหลายๆคนก็อาจจะสงสัยเหมือนกันว่าการเป็นผู้บริหารของโรงพยาบาลแล้วก็เครือโรงพยาบาลในเครือทั้งหมดกับธุรกิจทั่วไปอะมันเหมือนหรือมันต่างกันยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆแต่ละธุรกิจน่าจะต่างกันนะฮะ
ครับ
โดยเฉพาะทางด้านโรงพยาบาลที่เป็น healthcare นะฮะเพราะว่ามันเป็นการให้การบริการภายใต้ความทุกข์ความเจ็บป่วยของผู้รับบริการ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะยากกว่า
ครับ
นั่นหมายความว่าจะต้องมี2วิชาวิชาหนึ่งคือจะต้อง empathy empathy ก็คือต้องเห็นอกเห็นใจคนไข้อันนี้คือตัวหลักเลย
เห็นอกเห็นใจ ครับ
สองเนี่ยต้องเท่าทัน คือต้องเท่าทัน พฤติกรรมเท่าทันความต้องการ ของผู้รับบริการเพราะว่าผู้รับบริการจะมีความต้องการที่มากกว่าปกติ
ครับ
นะฮะเนื่องจากว่าเราก็อาจจะมีหงุดหงิดมีอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องดูแลตรงนี้ที่ต่างกัน ส่วนต่างอีกอันหนึ่งก็คือว่าในธุรกิจของโรงพยาบาลเป็นธุรกิจที่ ทุกอย่างมารวมกันหมดเลย
อืม
นะฮะเช่นธุรกิจอาหารธุรกิจโรงแรม นะฮะธุรกิจทำความสะอาดธุรกิจขนส่งนะฮะแล้วก็ธุรกิจการดูแลรักษา ซึ่งก็ใช้วิชาชีพเนี่ยประมาณเกือบ 7-8 วิชาชีพมารวมอยู่ในหนึ่งเดียว มันไม่ใช่มีแต่แพทย์พยาบาล มันมีทั้งนักกายภาพ มีทั้งโภชนาการ มีถึงพวกเภสัชเยอะมากเลย ซึ่งเวลาเรียนเนี่ยต่างคนต่างเรียนนะฮะ แต่เวลาทำงานเนี่ยเขามาทำงานร่วมกัน
อ่า มาทำร่วม ที่เดียว
เพราะฉะนั้นมันไม่ง่ายที่จะมารวมกันและทำงานร่วมกันเป็นทีมได้
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการบริหารโรงพยาบาลจึงต้อง เป็นเรื่องของการบริหารคน บริหารทีมที่มาจากหลากหลายอาชีพ
ครับ
แล้วให้ไปอยู่ในเส้นทางเดียวกัน
มันมีเคล็ดลับอะไรไหมครับที่ทำให้อย่างที่คุณหมอบอกครับว่าทำให้ทุกอาชีพที่อะไรเหมือนกับว่าเรียนแยกกันมา
ครับ
แต่มารวมแล้วทำงานด้วยกันเป็นทีมได้มันต้องมีเคล็ดลับอะไรยังไงบ้างไหมครับ
ก็ตั้งเจตนาขึ้นมาให้เขาให้ ทำไงให้ชีวิตของเขาดีกว่าเก่า ถ้าเรามีเรื่องหนึ่งที่ทำให้ชีวิตของเขาดีกว่าเก่า เขาก็ไปอยู่ในเส้นทางเดียวกันหมด
อืม
ผมเคยยกตัวอย่างเสมอว่า เช่นสมมติเรามีขนมปังหนึ่งก้อนนะฮะ
ครับ
แล้วก็ไปคิดได้ตอนอยู่มาลดีฟ พอโยนช่วงให้อาหารเนี่ยโยนขนมปังไปก้อนหนึ่งนะฮะ ปลาทุกชนิดมาหมดเลย แม้ทั้งปลากระเบน ปลาฉลามตัวเล็กๆ แล้วก็ปลาอะไรที่ผมไม่รู้จักมันรวมอยู่ที่เดียวกันหมด
อืม
เพราะว่ามันมีจุดมุ่งหมายและมันมีเจตนาอันเดียวกัน ถ้าเราบอกว่าอยู่ที่นี่เราทำให้ทุกคนเนี่ย มีชีวิตดีกว่าเก่า
ครับ
ทุกคนก็อยากมีชีวิตดีกว่าเก่า
อืม
แล้วก็ไปอยู่ในเส้นทางเดียวกันที่เราวางกรอบไว้
อืม
ครับ
เรียกว่าชีวิตของทั้งผู้รับบริการก็จะต้องดีขึ้นเพราะว่ามารักษาแต่ว่าผู้ให้บริการก็คือตั้งแต่แพทย์พยาบาลรวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ใช่ครับถูกต้อง ถูกต้อง ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็จะดีด้วยกันหมดเลย
ใช่ครับ
อืมฟังอย่างนี้แล้วถามต่อไปอีกนิดนึงนะครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด
ฮะ
โควิดนี้มีผลกระทบอะไรกับโรงพยาบาลบ้างไหมครับ
แน่นอนเนี่ยทุกอุตสาหกรรมมันกระทบหมดนะฮะมีน้อยมากที่ไม่กระทบนะฮะ
ครับ
ทุกคนก็จะเห็นว่าคนก็ไม่อยากเข้าโรงพยาบาลเพราะกลัวติดเชื้อ
อ๋อมันดูแบบเป็นแหล่งที่มีโอกาสมีโรคอ่ะพูดตรง
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ชาวต่างชาติก็ไม่มา
ๆมาไม่ได้
ถูกต้องเพราะเข้ามาไม่ได้เพียงแต่ตรงนี้
ครับ
ล้วนแล้วแต่คนคิดว่าเป็นวิกฤตแต่ที่แท้เป็นโอกาสหมดเลย
เป็นโอกาส
เป็นโอกาสเพราะโควิดเนี่ยคือเป็นการที่ พระเจ้าเนี่ยให้โจทย์ดีๆมาให้เรา ก็ทำให้เราคิดแผนดีๆ หรือผมชอบใช้คำว่าปัญหามันเป็นปัญหาใช่ไหมปัญหามันทำให้เกิดปัญญาไหมล่ะ
อ๋อปัญหากับปัญญาเนี่ยคล้ายๆกัน
ใช่ไหม มันคู่กันฮะปัญหาทำให้เกิดปัญญา แล้วปัญญาทำให้เกิดปันผลไหม
ครับ
ปันผลก็คือผลประโยชน์ใช่ไหมพอมีปัญญาปุ๊บเนี่ยผลประโยชน์มันก็เป็นผลประโยชน์รอบด้าน
ครับ
ทุกคนก็ได้รับผลประโยชน์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาโควิดมาเนี่ยก็เรารู้อยู่แล้วว่าเราจุดแข็งเราคือเรารู้เรื่องเกี่ยว healthcare เพราะฉะนั้นเราดูแลลูกค้าของเราเนี่ยให้ดี ให้เขาปลอดภัยนะฮะแล้วก็ดูแลคู่ค้าดูแลชุมชน คือออกไปสอนเขาว่าต้องระวังยังไงนะ การล้างมือการอะไรต่างๆเนี่ย ซึ่งเราทำแบบนี้ ทำให้เป็นโอกาสที่ทำให้ทุกคนเนี่ยระลึกถึงเรา
ครับ
นะว่าโอ้ช่วงโควิดเนี่ยโอ้โหบริษัทใหญ่ๆเนี่ยนะไม่รู้จะดูแลพนักงานยังไง Samitivej ไปดูแลให้
อืม
พอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยโควิดผ่านไปผมถามว่าเขาจะคิดถึงเราไหมครับ
คิดถึง
เขาก็ต้องคิดถึงเรา
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือว่าทำให้เกิดโอกาสแล้วก็อีกหลายเรื่องที่เราทำก็เช่นสมมติว่าในสิ่งอะไรต่างๆที่มันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ในช่วงธรรมดา
ครับ
ก็กลายเป็นสิ่งที่เป็นไปได้
อืม
เช่นบางแผนกเนี่ย ก็สามารถยุบรวมได้เนื่องจากคนไข้น้อยลงถ้าคนไข้น้อยลงเนี่ยก็แผนกนี้กับแผนกนี้มารวมกันไหมล่ะ แล้วก็ทำให้ใช้จำนวนเจ้าหน้าที่เนี่ยลดไปครึ่งหนึ่ง
อืม
และอีกครึ่งหนึ่งอ่ะก็ไปทำอย่างอื่น
อา
ไปทำงานที่สร้างเงิน
ครับ
เช่น พนักงาน ขนส่งเนี่ย นะคนไข้มาไม่ค่อยเยอะเพราะฉะนั้นเขาจะว่างก็ ไปส่งยาให้คนไข้ตามบ้านไหม
อ๋อ
หมอพยาบาลเนี่ยคนไข้ไม่มาหาเราเราก็ไปหาเขาเขาเรียก home care
ก็ทำให้บริการทางการแพทย์ไปถึงบ้าน
ถูกต้อง
ถ้าถามในเชิงธุรกิจนิดหนึ่ง การที่อย่างที่เรารู้อยู่แล้วว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยบินมาไม่ได้
ครับ
กระทบเราไหมครับหรือเรามีการจัดการเรื่องนี้ยังไงครับ
คนไข้ต่างชาติบินมาไม่ได้เราแต่ว่ามันสามารถ contact กันได้ ก็คือต้อง keep in touch ไว้เขาบินมาไม่ได้เราก็ต้อง keep in touch สองเนี่ยเราก็จากศูนย์นี้เหมือนกันฮะก็คือเราทำเรื่อง virtual hospital
ครับ
ก็คือ telemedicine เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่มีโควิดอยู่เนี่ย เราก็ต้องเอาคนไทยก่อนเราก็ไปประกาศไปถึงสถานทูตทุกแห่งเลยนะฮะ บนโลกนี้ที่มีคนไทยอยู่ ถ้าคนไทยอยู่ต่างประเทศ เวลาเข้าไปหารับบริการ ในประเทศเขาในสถานบริการนี่ยากมากเลย
อืม อามันจะ
เพราะฉะนั้นให้เข้าไอตัวแอปพลิเคชันของเรา
อืม
Virtual Hospital ของ Samitivej แล้วก็มีอะไรก็พบหมอได้ 24 ชั่วโมงเวลาไหนก็ได้ก็ปรึกษาได้
อ๋อ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ที่อยู่ต่างประเทศที่เป็นคนไข้เก่าเราเช่นอยู่อาหรับอยู่อะไรพวกนี้เขาก็สามารถที่จะติดต่อผ่านทาง Virtual Hospital ก็อย่างน้อยก็ผ่อนหนักเป็นเบาแล้วก็ keep in touch ทำให้รู้สึกว่าเรายังสร้างคุณค่ากับเขาต่อเวลาเพราะฉะนั้นพอถึงเวลาโควิดหายเขาจะไปไหนฮะเขาก็กลับมาหาเราไม่ใช่ว่าโควิดหายแล้วเราโควิดมาแล้วเราไม่ยุ่งกับเขาเลย
อืม
เราต้องดูแลเขามากกว่าเก่า
อย่างงี้แล้ว ในแง่ของการทำงานที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดนับปีนี้ทั้งปีนะครับช่วงนี้นี่เป็นยังไงบ้างแล้วครับ
ช่วงนี้เนี่ยก็ยังไปได้นะครับก็ถือว่าแน่นอนรายได้ของทั้งเครือ Samitivej นี่มันก็ลดลงแน่นอนเพราะว่าส่วนที่เป็นต่างชาติหายไป
มันต้องมีผลกระทบบ้าง
ถูกต้องแต่ว่าเราก็ต้องมาดูแลเรื่องเกี่ยวกับทางด้านแนวรับก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายเราจะดูแลส่วนที่มันไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับคนก่อน
ครับ
ก็คือเราจะคัด non human before human
อืม
ก็คือถ้าจะตัด cost เนี่ยให้ตัด non human ก่อนเช่นค่า maintenance ค่าไฟค่าอะไรพวกนี้เพราะพวกนี้มันไม่กระทบจิตใจ
อืม
แต่ส่วนของคนเนี่ยต้องไว้ทีหลัง แล้วก็เวลาตัดเนี่ยก็เราก็จะมีคำอยู่อันนึงที่ผมบอกอยู่เรื่อยๆว่า cut cost อย่า cut future คือตัด cost ตัดค่าใช้จ่ายได้ แต่อย่าตัดอนาคต เรื่องบางเรื่องเนี่ยอย่าไปตัดเล็กตัดน้อย
อืม
ให้เขากลุ้มใจ กลายเป็นว่าคุณสร้างบาดแผลทางใจ เวลานี้เป็นเวลาที่ดีในการสร้างคุณค่าทางใจให้เขา เขาจะมีรู้สึกโอ้โห
ครับ
องค์กรดียังดูแลพวกเราอยู่ เรื่องบางเรื่องต้องลงทุน เพราะว่ามันสามารถที่จะ return ได้ภายใน1ปี เราก็ต้องลงทุน ไม่ใช่ว่าพอเป็นโควิดมาแล้วก็ cut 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 หมด เพราะฉะนั้นถ้าเราอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้เราไปต่อไม่ได้
อืม ฟังดูตอนแรกเมื่อกี้พูดถึงเรื่องบุคลากรนิดหนึ่งบอกว่าถ้างานไหนลดลงเราก็อาจจะเอาคนย้ายคนไปไว้อีกที่หนึ่ง
ครับ
มันมีเราจะมีการกระบวนการในการ reskill upskill ยังไงบ้างครับในโรงพยาบาล
เรายังพยายามจะดูว่าที่เกี่ยวข้องกับ reskill upskill นะ คนที่เขายังพร้อมเปลี่ยนนะ คนพร้อมเปลี่ยนนะเราก็ให้ทำสิ่งที่เปลี่ยนแปลง
อืม
อย่างที่ชั้น 8 ตรงนี้ เป็นคนพร้อมเปลี่ยนหมด เพราะ attitude เขาอยากจะเปลี่ยน เราก็ให้ทำสิ่งที่เปลี่ยนแปลง แต่ทำสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเขาต้อง reskill จะแก้ปัญหา pain point เนี่ยคุณจะต้องมีความรู้อะไรบ้าง เดิมจากเดิมที่คุณไม่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลเลย มันก็ต้อง reskill แต่สมมติคนที่ยังไม่ค่อยพร้อม ก็ทำสิ่งที่ ยังไม่เปลี่ยน เช่น โรงพยาบาลเป็นเรื่องของการ service เป็นการดูแลผู้ป่วย คุณก็ upskill สิ
อืม
ทำให้ดูแล
ดีขึ้น
ให้มันดีขึ้นกว่าเดิม
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยเป็นมีวิชาใหม่ แทนที่เขาจะดูเรื่องของ CSI คือ Customer Satisfaction Index Satisfaction Index แล้วก็เปลี่ยนไปเป็น Empathic Score เป็นสูตรของเราเองว่าไหนคุณมีคะแนนของการเอื้ออาทรเห็นอกเห็นใจเท่าไหร่ แล้วเราก็ตั้งโจทย์ของเราเองนะฮะแล้วพอเราทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็เลยทำให้ NPS score ก็คือว่าคนไข้จะบอกว่าจะกลับมาหาเราเท่าไหร่ในช่วงนี้คนไข้100คนเนี่ยสมัยก่อนจะกลับมาหาเราประมาณสัก80 แล้วก็ไล่ขึ้นมาเป็น 90 ตอนนี้มันเป็น 99 ครับคือ100คนเนี่ย 99 คนบอกว่าจะกลับมาหรือไม่ก็จะบอกต่อ
โอ้ อืม
เพราะว่าเราก็ให้คนกลุ่มนี้ที่ไม่พร้อมเปลี่ยนเนี่ยทำสิ่งที่ยังไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน คือการ service ให้ดีขึ้น แล้วก็สร้างคุณค่าให้เกิด customer success หมายความว่าทำไงถ้าสมมติเกิดเจ็บป่วยมารักษาเขาเสร็จแล้วนะ ต้องพยายามอย่าให้เขาป่วยอีก นั่นคือสโลแกนของสมิติว่าเราไม่อยากให้ใครป่วย
อา
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องอยู่อย่างเงี้ยถึงจะเป็นองค์กรแห่งคุณค่าแต่ไม่ใช่เป็นองค์กรแห่งความสำเร็จ
อืม
Organization of Success เนี่ยมันสู้ Organization of Value ไม่ได้ เพราะคุณทำให้คนไม่ป่วยนะ
อืม
คุณไม่คิดดูว่าถ้าคนมันไม่ป่วยนะ เขาเรียกว่า healthcare cost มันจะลดเลย แล้วคนพวกที่ไม่ป่วยนะ well health มัน bring wealth ก็คือว่า healthy มันจะทำให้เรา wealthy แล้ว wealthy มันก็ทำให้เรา happy ใช่ปะ
อืม
นะครับแล้วผมชอบใช้คำว่า healthy wealthy แล้วก็ happy พอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยพอเขาแข็งแรงขึ้น เข้าไปสร้าง GDP ของประเทศ
อ๋อ
ให้เยอะขึ้น
มันต่อไปถึงตรงเศรษฐกิจแล้ว
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเวลาเราทำงานเราต้องรู้ว่าที่เราทำอยู่เราไม่ได้ทำ ที่ Samitivej นะ พนักงานทุกคนต้องมองไปถึง nation ถึงคนประเทศไทย ถ้าเราสามารถทำให้คนทั่วโลกเป็นอย่างนี้ได้ ยิ่งดีเข้าไปใหญ่งั้นทำงานอย่างนี้จึงเป็นองค์กรแห่งคุณค่า แล้วก็ทำแล้วมันสนุกกว่าเยอะเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าวันเดือนเดือนหนึ่งก็รับเงินเดือนแล้วก็กลับบ้านครับ